หมาสีดำเกลื่อนมืด ห่อเหยียดผ่านทุ่ง ไปลับหน้าโขลงช้างที่กำลังมุ่งหน้าไปทางจอมพระอย่างรีบลุด และเมื่อได้ยินเสียงอูฐหอนขึ้น เจ้าคนที่อยู่บนอาน ดึงไฟฉายออกมาส่องแสงแวบๆเป็นสัญญาณโต้ต่อไป ก่อนที่จะไปยืนหมาอยู่ตรงหน้าเจ้างาคู่ ซึ่งหยุดยืนคอย ชิบหายใหญ่แล้วท่านปลัด ไอ้เลวไปกุมตัวคุณครูคำเพ็ญกับคุณอุสามากักตัวไว้อีกแล้ว ฮะ แกบ้าอะไรนะ เสียงถามลงมาจากแยงช้าง บนหลังเจ้างาคู่ เจ้าหมอนั่นบอกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วเสริมว่า มันเอาปืนมาแจกลูกน้องเตรียมรับมือท่านปลัดเต็มที่เลยครับ มันเอาปืนมาจากไหน เสือใหม่ถาม คงจะเป็นจากโรงสีหลางทางทิศเหนือเมืองนั่นแหละครับ ขนมาสองคันแจกจ่ายกันตอนพลบมืด แล้วมันเอาคำเพ็ญกับอุสาไปไว้ที่ไหน บ้านใหม่ใต้บ้านเก่าที่ท่านปลัดยกฉางเข้าหรือคราวก่อนนั่นแหละครับ เสือใหม่เงียบอยู่เกือบอึดใจ จึงถามต่อ คงจะเป็นบ้านหลังใหม่ที่ไอ้เลือดปลูกไว้ ยังไม่ทันได้อยู่กระมัง ครับ หลังนั้นแหละ มันวางกำลังคนบ่ายรอบบ้าน ปืนครบมือ จุดสี่สี่ขนาดหลมฉางได้ก็มีครับ แล้วทางโกดังของมันล่ะมีคนอยู่เยอะไหม ทางนี้คนไม่มากเท่าไหร่หรอกครับ มีหวายเฝ้าโกดังนิดหน่อยเท่านั้น พวกนี้เมาไม่เป็นสับปะรด ถ้าจะฆ่าก็ฆ่าเหมือนหมา เอาละ แกไปตะเวนบอกพวกเรา อย่าเพิ่งยกฉางเข้าบ้านใหม่จนกว่าจะเห็นแสงไฟลุกไหม้ท้องฝาแดงฉานแล้ว ระวังสารวัตรบูชิตนะครับ เมื่อตอนเย็นยังอยู่ที่ตลาดจอมพระ อาจจะยังไม่ยกไปดงสาทอ เพราะไม่รู้ใครไปปล่อยข่าวว่าเสือใหม่จะบุกเผาจอมพระอีก หมอนั่นเตือนด้วยความห่วงใย เออถ้าเป็นอย่างนั้นก็ได้สนุก แกไปบอกพวกเราตามที่ข้าบอกให้คอยดูแสงไฟแดงท้องฟ้า แล้วยกกำลังเข้าบ้านใหม่ทุกด้าน ส่วนแกคอยไปช่วยเหลือคำเพ็ญกับอุสา อย่าให้ไอ้เลวมันเอาตัวหนีต่อไปไหนได้ หมอนั่นรับคำ แล้วลงแส้หมากระโจนพรวดกลับไป ทุ่งและป่าโปร่งแถวแถวใกล้จอมพระ มีช้างของชาวบ้านไปมาอยู่เสมอ เมื่อมีฝูงช้างผ่านมา ชาวบ้านจึงไม่เห็นเป็นของแปลก โขลงช้างของเสือใหม่ จึงเคลื่อนใกล้จอมพระเข้าไป โดยไม่มีใครกระโตกกระตากแม้แต่น้อย กระทั่งไอ้งาคู่ข้ามถนนสายท่าตูมสุรินทร์มุ่งเข้าใกล้ช้างปอและข้าว ผู้คนก็ยังไม่รู้สึกตัว ว่าจะมีเหตุหลาย คิดว่าเป็นช้างของชาวบ้าน จะไปงานบุญอะไรสักแห่งอยู่นั่นเอง อาเจียงเว้ยอาเจียง เสียงหลองบอกกันเป็นภาษาสวย แปลเป็นไทยได้ความตรงกันว่า ช้างเว้ยช้าง เจ้าพวกนั้นแตกฮือจากวงเล่า เดี๋ยวไม่เป็นอันคิดจะต่อสู้ เพราะช้างอีกเชือกวิ่งตะลุยเข้าไปหา ต้องเพ่นหนีกันจ้าละบัน ต่างคนต่างเอาตัวรอด เพราะตนกขวัญบิน คนอยู่ท้ายลูดหลังช้างลงไปจุดใต้ที่เตรียมมา แย่เข้าโกดังปอสองสามหลังที่ติดอยู่กันอย่างรวดเร็ว แล้ววิ่งกลับมาหลองบอกช้างให้ยกขารับส่งขึ้นหลัง ผู้ที่อยู่บนหลังช้าง ก็จุดใต้เวียงใส่หลังคาหยุงช้างหลังอื่นเป็นแถว ปอเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีอยู่แล้ว เมื่อถูกลมพัดโหมแรงจึงลามติดต่อกันอย่างรวดเร็ว ไม่นาน ท้องฝาแดงฉานมองเห็นไปไกล ผู้คนในย่านข้างเคียง ได้หลับนอนกันบ้างแล้ว เมื่อถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงหลองไฟไหม้ไฟไหม้ จึงแตกตื่นหนีอลหม่าน เสือใหม่ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น สั่งควานช้างให้เร่งช้างรีบลุดไปยังจุดหมายปลายทางข้างหน้าไม่ไกลนัก ทิ้งเปลวเพลิงให้ลุกโชติช่วงอยู่เบื้องหลัง บ้านหลังใหม่กลางบ้าน เขาบอกจุดหมายปลายทางให้รู้ แล้วสำรวจเจ้าแคนลูกก้าวขนาดใหญ่ชนิดยัดไส้ ดูความเรียบร้อยก่อนจะบุกเข้าหมู่บ้าน โขลงช้างวิ่งแผ่นดินสะเทือน ตรงเข้าหาหมู่บ้านอย่างพร้อมเพรียง เสียงปืนแผดรัวขึ้นรอบหมู่บ้านราวกับนัด แต่โขลงช้างที่เหลือหลัวบ้าน บุกเข้าทางด้านหลัง ไม่ได้เข้าตามตอกออกทางประตู อย่างคนตะลุยดะเข้าไปในแผ่นดินทุกสภาพ และคนที่อยู่บนหลังช้าง สาดกระสุนเข้าใส่ผู้คนที่ออกกันอยู่ตามทางเข้าหมู่บ้าน อย่างเหี้ยมเกรียม ทำให้สมุนไอ้เลวและสำละสายไม่เป็นขบวน เกิดความล้วนเลกันหมดทุกแห่ง คอยหลบลูกปืนที่สาดลงมาจากหลังฉางอย่างไม่ปลานีปลาใสให้วุ่นวายไป มิหนำ คนที่อยู่บนหลังฉางยังแย่คบแย่ใต้เข้าชายคา ไฟลุกแดงฉานเสียหลายหลัง หมู่บ้านที่ตกอยู่ท่ามกลางความมืด จึงกลายเป็นกลางวัน มองเห็นกันตลอด ฝ่ายเสือไม่ไม่ต่อสู้กับใครทั้งสิ้น ให้ควานใส่ไอ้เหลือง ฉางงาคู่ตะลุยเหลือหลูบ้านดะเข้าไป พร้อมกระสาดกระสุนเบิกทางไปเรื่อยๆ มุ่งหน้าสู่เลื่อนหลังใหม่กลางหมู่บ้าน พร้อมกันนั้นโขลงฉางนับร้อยก็หรือบ้านเรือนกระจุยกระจาย ผู้คนหอบลูกจูงหลานหนีภัยกันท่ามกลางเสียงหลองระเบงเซ็งแซ่ และชาวบ้านนั้นเองทำให้สมุนของไอ้เลวไม่กล้าฉายปืนยิงสกัดการบุกของโขลงช้าง และผู้คนที่มาเต็มหลังช้าง ซึ่งกระโดดลงไปเป็นพลลบ สาดกระสุนนำหน้าฝูงช้างอย่างไม่ยั้งมือ ไอ้เลวคาดไม่ถึงจะเจอโขลงช้างขนาดทับช้างเช่นนั้น พาสมุนคู่ใจคุมสองสาวลงจากเรือน จะพาหนี แต่ช้าไปซะแล้ว โขลงช้างลายหลอมไหวทุกด้าน และบ้านเล็กบ้านน้อยรอบบริเวณนั้นตกเป็นเหยื่อพระเพลิง ลุกโชติช่วงไล่ความมืดอันตรธานไปสิ้น อย่าว่าแต่คน มดก็สามารถมองเห็น แล้วไอ้เลวก็เห็นร่างเสือไม้ลอยเลี้ยวจากหลังช้าง ในมือถือแคนขนาดใหญ่ ประทับไหล หันปลายแคนมาทางตน มึงจะเข้ามานะเสือไม้ไม่งั้นกูระเบิดขมองของผู้หญิงทั้งสองคนนี้แน่ มึงหยุดตรงนั้น แล้วสั่งคนของมึงเปิดทางให้กู เกือบไม่สิ้นคำไอ้เลว เสียงแคนในมือของเสือใหม่ก็ระเบิดขึ้น เสียงก้องปานเสียงระเบิดตูมขึ้น ท่ามกลางเสียงกูเสียงตะโกนหากันของชาวบ้าน ที่พลัดพรากพ่อแม่ลูกเมีย และเกือบไม่สิ้นเสียง ร่างของไอ้เลวผวากระเด็นออกห่างคำเพน หล้มหวบลง กระสุนหัวตัดทะลุทะลวงจากชายโครงด้านหนึ่ง ไปทะลุชายโครงอีกด้านหนึ่ง ผ่านตับไตไส้พุงไปทะลุอีกด้าน รูกว้างเท่ากำปั้น ไอ้เลวหมดโอกาสที่ยกปืนขึ้นสู้เสียแล้ว วิญญาณอันชั่วหลายของมันหลุดลอยไปก่อนที่ร่างจะกระแทกผืนโครมใหญ่ สมุนของไอ้เลวตะลึง มือที่ถือปืนคุมเจ้าหญิงอุสา ล่วงลงสู่ผืนไม่รู้ตัว สองสาวเพ่นหนีออกห่าง โดยไม่มีใครบอกกล่าว หยิบปืนขึ้นมา พวกมึงทุกคนนั่นแหละหยิบปืนขึ้นมาสู้กับกู เสือใหม่ประกาศเสียงเหี้ยม ผมไม่สู้ครับท่านปลัด ผมไม่สู้ ผมยอมแพ้ เหล่ามือปืนเหี้ยมของไอ้เลว หลองขึ้นเกลียวกล้าวเล่ากับนัด มึงต้องสู้ไม่งั้นมึงตายทั้งกระโจงนี่แหละ พวกมึงข่มเหงรังแกชาวบ้านเดือดร้อนนัก อย่าท่านปลัด อย่าทำพวกผมเลย พวกผมเป็นคนยากคนจน ทำตามคำสั่งนายเลว เจ้าพวกนั้นหลองปากคอสัน ยกมือที่ชูพนมเป็นฝักทัว คุณไม่อย่าทำเขาเลยเขายังไม่ได้ทำอะไรเราสองคนหรอก อุสาเทวีหลองขึ้น เสือใหม่ไม่สนใจคำพูดของหญิงสาว ตะโกนบอกพรรคพวกเสียงเหี้ยมเกรียม มัด พวกเราจับไอ้พวกนี้มัดเชือกลอยติดหลังช้าง ลากเอาตัวไปชำระความบ้านเรา พาไปคืนนี้แหละ พวกที่เดินเคียงเท้าช้างอยู่พลูกันเข้ามัด แล้วยึดเอาปืนเป็นกรรมสิทธิ์ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านโจร พวกเราทำลายให้หมด ให้ฉางหรือให้หมด อย่าให้เหลือสักหลัง ใครขัดขืนส่งมันลงนรก อย่าเอาไว้ โขลงฉางกระจายกันออกย่ำ ขวากล้วยอ้อยกินอย่างปลีเปลม ถึงบ้านไหนเรือนใดที่ยังเหลืออยู่ ก็ใช้งวงกระชากเพ่พังกระจายลาบ และพวกที่ผูกเป็นเฉลยติดหลังก็ลากออกจากหมู่บ้านลงทุ่ง พบกันที่ทุ่งบ้านหนองระฆังนะเว้ยพวกเรา เสือใหม่ตะโกนบอกมิตรสหาย แล้วบอกควานช้าง ให้สั่งไอ้เหลืองหมอบลงรับสองสาว ขึ้นอย่างเรียบร้อย จึงตามขึ้นไปเป็นคนสุดท้าย ตามพวกเราไป เขาสั่งควานคู่ใจ มิใช่ใคร ไอ้โก้นั่นเอง มันย้อนถามเจ้านายทันทีที่เตือนไอ้เหลืองให้ออกเดิน จะพาขุนผู้หญิงสองคนนี่ไปส่งในเมืองเหรอครับ มึงกล้าไปหรือในเมือง เสือใหม่ย้อนถาม นายสั่งยังไงต้องได้อย่างนั้น ไอ้โก้ถาม อย่าเพิ่งไปเลยในเมืองไปหนองระฆังก่อนเถอะ ข้าจะขอบใจมิตรสหายของข้าก่อน เขามาพร้อมเพรียงกันยังกะเกณฑ์มาแสดงงานฉางอย่างนี้ ต้องนัดฉลองที่ไหนสักวัน เสือใหม่พูดเสียงแจ่มใส ไอ้เหลืองเดินลัดไปตกทุ่งทางตะวันออกของหมู่บ้าน เดี๋ยวอ้อมขึ้นเหนือมุ่งสู่หนองละคัง ลมทุ่งพัดอู้ ผ่านแยงฉางเย็นช่ำ ท้องฝาแจ่ม มองเห็นดวงดาวเกลื่อนฝาพลายละยิบละยับ สองสาวขวัญคืนมาสู่เลื่อนกาย ได้รับความอบอุ่นอย่างประหลาด เมื่อนั่งแนบฉางชายหนุ่มผู้เหี้ยมห้าว ซึ่งนั่งนิ่งขรึมอยู่กลาง เรื่องมันเป็นยังไงไม่เห็นเล่าให้ผมฟัง เสือใหม่ทำลายความเงียบขึ้น ท่ามกลางเสียงเป่าใบไม้เพลงสนอของไอโก้ ควานช้างคู่ใจของเสือใหม่ อุสาเทบีเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง แล้วบอกในตอนถ่ายว่า แต่เงินจำนวนนั้น คนของท่านปลัด เออ เขาบอกว่าเป็นคนของคุณใหม่ค่ะ เขาก็ซิบบอกเป็นคนถือใบ และเป็นคนบอกว่าเสือใหม่กำลังยกมาช่วย ไม่ต้องตกใจ เสือใหม่ถอนหายใจหนักๆแล้วถามคำเพ็ญ เรื่องอะไรคุณถึงแข็งข้อกับมันให้มันทำหลายเอาเจ็บปวดขนาดนั้น เกลียดขี้หน้ามันสิคะ กุ๋ยกักขละ ทนไม่ไหวค่ะ คำเพ็ญตอบ ปกติคุณเป็นคนใจเย็นนี่นา แต่คราวนี้เย็นไม่ไหวจริงๆ เห็นหน้ามันแล้วเกลียด และโกรธอย่างบอกไม่ถูก กำลังกลับมาเหนื่อยๆด้วย พอเรื่องมันกลับกลายเป็นคนละเรื่อง แถมพูดจาไม่เหมือนมนุษย์เลยพุ่งเห็นฉางเท่าหนูไปเลย ถ้าผมไม่บังเอิญยกฉางยกคนมา คุณคงเคราะห์หลายแน่ๆ คิดว่าคงตายค่ะ ไม่มีทางจะเป็นเมียไอเด่นมนุษย์ได้เลย ตายยังไง สู้ตายสิคะ มีฟันฉายฟัน มีเล็บฉายเล็บ ถ้ามันได้ฉันเป็นเมียคงได้ศพ มันคงจะเอามาเป็นเงื่อนไขต่อรองกับผมมากกว่า เสือใหม่เดา มันว่าอย่างนั้นเหมือนกัน จะให้คุณมาติดกับ พร้อมกันมันจะขืนใจเราสองคนให้เป็นเมีย เดี๋ยวใครจะยอมคะ ยอมคนอย่างนั้นตายเสียดีกว่า เสียงของคำเพ็ญเด็ดเดียวและเฉียบขาด ต่างคนต่างเงียบ ครู่ใหญ่ อุสาเทบีจึงเอ่ยขึ้น ตอนนี้ศัตรูของคุณใหม่ไม่มีแล้ว คิดยังไงต่อไปหนีขา จะอยู่ในป่าหรือจะอพยพไปอยู่ที่ไหน ผมหรือ เสือใหม่ถาม ค่ะ ไหมฝากับลูกด้วยสิขา คิดหรือยังจะไปอยู่ที่ไหน อุสาเทวีซัก คิดว่าจะไปอยู่ที่อื่น ฟากมูลโน่น ไอเลวมันบอกให้คุณบูชิตตามคุณไปในป่า คิดว่าจะพบไหมกับลูกไหมคะ ไม่รู้สิแต่ตอนผมมา ไหมกับลูกไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว งั้นคงปลอดภัย โล่งอกไปที เห็นจะหมดเคราะห์กันคราวนี้ เจ้าหญิงล่ะ บูชิตเขาว่าไงมั่ง ว่าไงเรื่องอะไรคะ เรื่องแต่งงานสิครับ อุสาเทวี นิ่งอยู่นาน จึงตอบว่า เราไม่เคยพูดกันถึงเรื่องนี้เลยค่ะ แต่เท่าที่รู้คุณบูชิตเขาปักใจ หญิงสาวบุยปากไปทางเพื่อนสาว ซึ่งชิดชายหนุ่มอยู่ทางด้านขวามือ ฉันไม่ได้รักเขา คำเพนเอ่ยขึ้นอย่างนกหลู คุณบูชิตเขียนจดหมายคราวโน้นเพื่องานบางอย่างของเขาเท่านั้นเอง ความจริงเขาชอบอุสา ที่ทำมาเป็นชอบฉันนั้นเขากันนายเลือด เขากลัวนายเลือดจะทำอะไรลามปามเท่านั้นเอง ใครบอกเธอ อุสาเทวีถาม คุณบูชิตสิ เขาสารภาพกับฉัน แล้วเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำไปเพื่อสืบหาข้อเท็จจริง เขานึกว่าฉันสมคบกับคุณใหม่คิดไม่ซื่ออะไรสักอย่าง แต่ตอนนี้เขาเข้าใจฉันดี เข้าใจว่ายังไง ฉันไม่ได้รักเขาและเขาไม่ได้รักฉันสิ งั้นเธอ ฉันรักเด็ก ฉันจะเป็นครูอยู่ตามบ้านนอก ฉันจะไม่ยอมเข้าไปอยู่ในเมืองเด็ดขาด เงียบ เสียงเป่าใบไม้ของไอโก้ ดังวิเวก เสียงเหมือนกระจับปีในท่วงทำนองของลูกอันเร หรือปีอ้อในท่วงทำนองของกันตึมในบางคราว ไอเหลือง เยืองย่างไปเรื่อยๆอย่างไม่รีบร้อนนัก ดูเหมือนเจ้าฉางแสนหลูจะพลอยฟังเสียงดนตรีประหลาดนั้นด้วย บางครั้งมันก้าวเดิบๆตามจังหวะเพลงช้า เมื่อเสียงเป่าใบไม้เอื้อนเสียงสูง เพลงเป่าใบไม้เป็นของผืนบ้านเมืองสุรินทร์ เป็นที่เลื่องระบือไปทุกทิศ ทำนองเดียวกันกับลูกอันเดร ทำให้ฝันเห็นโขลงช้าง มาลุบโดงหรือเงามะพร้าวในคืนวันเพ็ญเด่น ฝาสีคลาม เสียงกระดิ่งคอวัวที่ลากเกวียนลุยฝุ่นฝูง และเสียงหนุ่มสาวในทุ่งกว้าง ร้องเพลงนอนละแก้วอยู่บนหลังไอ้ทุย และบางครั้งอาจจะเคลิ้ม หลับตาเห็นกระแสธารแม่น้ำมูลไหลเอื่อย ไม่ก็จมูกอาจจะได้สัมผัสกลิ่นสะราวยามเย็น หรือลำดวนหอมหวนกลบตลบฟังห้วยเสนงในอดีต อาจจะคิดไปได้สารพัด ในบรรยากาศอันเป็นเมืองสุรินทร์แดนดินถิ่นฉางที่โลกรู้จัก แต่คนทั้งสามจะคิดอย่างนี้หรือเปล่าเป็นสิ่งเหลือจะเดา แน่ละ คำพูดของคำเพ็ญนั่นเอง ได้บอกเสือใหม่และเจ้าหญิงอุสาเทวี ว่ามูลเหตุที่ทำให้คำเพ็ญไม่ใยดีอยู่ในเมืองที่ถิ่นเจริญด้วยบาร์ ไนท์คลับ สถานอาบอบนวด ซ่องโสเพณีและการพนัน อิทธิพล สืบเนื่องมาจากความไม่สมหวังในความรัก ทุกสิ่งทุกอย่าง มันสายไปเสียแล้ว สำหรับเสือใหม่กับคำเพ็ญ และอุสาเทวีกับเสือใหม่ มันเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ ถ้ายังสมัครจะอยู่ในสังคมของสัตว์เมืองอันเลื่องจลัด ด้วยแสงสี และความหรูหราสู้ซ่า เสียงปืนแผดก้องขึ้นทางเบื้องหลัง ทำให้เสียงเป่าใบไม้ของไอโก้ชะงัก และหลองขึ้นอย่างฉงน เอ๊ะ เสียงปืนอะไรครับท่านปลัด เกือบไม่สิ้นเสียงถามของไอโก้ เสียงเครื่องยนต์ดังบึงบึงก้องฝามาแต่ไกล และกำลังดังใกล้ไล่หลังมา มีแสงไฟฉายลงมาด้วยครับท่านปลัด โอ้คอปเตอร์ คอปเตอร์ครับท่านปลัด ไอโก้หลองขึ้นอีก ทุกคนหันมอง ฉับพลันนั่นเอง เสียงปืนดังรัวขึ้นทางเบื้องบน ผสมผสานกับภาคผืนดินดังสนั่นบันไหว เสียงโขลงฉางวิ่งสะเทือนเลื่อนลั่นปานแผ่นดินจะถล่ม เสือไม่หลูอะไรกำลังจะเกิดขึ้น เขาบอกไอโก้เสียงต่ำๆบูชิดลงมือขั้นแตกหักกับข้าแล้วไอโก้ หาทางให้คุณผู้หญิงลงไปที่ไหนสักแห่งดีกว่า ฉันไม่ลงเสือไม่ฉันไม่ลง ส่งอุตสาลงคนเดียวเถอะ คำเพ็ญสอด ก่อนที่เสือใหม่จะพูดจบ ไอโก้ทำตามกูสั่ง ลัดเข้าระเบาะเร็ว ไฟส่องไล่หลังเรามาแล้ว เสือใหม่ สั่งไอโก้ด้วยเสียงเฉียบขาด ไอโก้ทำตามคำสั่งของเจ้านาย แต่ว่าสายไปเสียแล้ว เฮลิคอปเตอร์ฉายไฟสว่างตรงมาอย่างรวดเร็ว แสงสว่างจับร่างไอ้เหลืองอย่างถนัดถนี และเจ้าแมลงปอยักษ์ซึ่งคลางกระหึ่มอยู่เบื้องบน ทำอาการเหมือนจอดบนฝา แล้วเคลื่อนแสงตามร่างไอ้เหลือง ไม่คลาดสักฝีก้าว จบตอนที่เจ็ดสิบหกแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ